มาข้าวซอย
ครับ
เอาไลฟ์แล้วเหรอ
ถ้าเชื่อมต่อไม่ดี เขาต้องถือยังไง
มาแล้วสวัสดีค่ะ เย่ฮ่ามาแล้ว น้องนายก็มา ครีมเชอรี่เบเกอรี่สวัสดีค่ะ น้องเค้กสวัสดีค่ะ เกสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ วันนี้มา
จะไปไหนครับ
ไปดอยตุงค่ะ สวัสดีค่ะ
จะไปเที่ยวดอยตุงตอนนี้เป็นเส้นทางระหว่างเชียงรายเมืองเชียงรายไปดอยตุงนะครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ อยู่ไหน อยู่ร้านข้าวซอยวิจิตรา เมื่อคืนตอนที่เราไลฟ์อะไรนะ เราไลฟ์ตอนที่ถนนคนเดินนะคะ มีน้องคนนึงแนะนำมาว่าให้มาทานข้าวซอยที่นี่ข้างคณะพิริยะนะคะพี่วิกกับน้าโอก็เลยมาจริงๆนะเนี่ย
ครับบ้านดู
ใครบอกให้ไปไหนก็ไปจริงๆนะเนี่ย รู้เปล่า
<laughs> ใช่ใช่ใช่
<laughs> เมื่อวานน้องบอกให้มาก็มาเลยนะคะ ร้านข้าวซอยวิจิตราค่ะ อยู่เส้นทางการไป ดอยตุงนะคะ ใบตองมาแล้วสวัสดีค่ะใบตอง ทันปะคะทันค่ะเพิ่งไลฟ์เลยค่ะเพิ่งไลฟ์เมื่อ1 นาทีที่ผ่านมานี่เองค่ะ
งั้นมาพัทยาเลยบอกไปไหนก็ไปใช่ไหมพัทยาเลย
<laughs> กำลังดูสาวน้อยตะเกียงแก้วขอบคุณมากนะคะ
น้องฝน <laughs>
น้องฝน <laughs> รัวๆเลยทีเดียว น้องเฟรมสวัสดีค่ะ
อันนี้จะมาแจ้งกันก่อนว่าเดี๋ยวใกล้ๆถึงดอยตุงเราจะไลฟ์กันอีกทีนึงนะครับผม
ใช่แล้ว
นี่แวะกินข้าวกันเฉยๆเนาะสั้นๆก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวประมาณครึ่งชั่วโมงนะน่าจะครึ่งชั่วโมงเจอกัน
ใช่ น้องไม้สวัสดีค่ะ
ที่
น่ารักจังเลยขอบคุณมากนะคะ น้องพึ่งสวัสดีค่ะ น้องเฟิร์นสวัสดีค่ะ มาสมุทรปราการบ้างได้ได้ได้พี่วิกมีญาติสมุทรปราการด้วยนะ
น้องจิม
ดูคลิปก้าวอาถรรพ์ขอบคุณมากนะคะ กินข้าวไปดูไปมีความสุข
ซิมยานาอึน ชื่อเกาหลีกันจัง
น่ารัก
จิมนะ
อ่านแล้วนะคะน้องเพลม รักพี่วิกจังเลย ขอบคุณมากค่ะ love love แฟนคลับทุกคนเลยนะ มาแม่สายไหม
ที่จะมาแม่สาย
ยังไม่แน่ใจเนาะ ใครอยู่แม่สายบ้างแสดงตัวหน่อย ถ้ามีคนอยู่แม่สายเยอะเดี๋ยวพี่วิกจะไป
เคยเจอน้องที่แม่สายนะที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ดอะ
ใช่ เคยเจอ
น้องน่ารักมาก
ก้อยสวัสดีค่ะ บิวตี้สวัสดีค่ะ
หนูค่ะนี่คือเราอยู่แม่สายแล้วลูก
นุ้ยสวัสดีค่ะ อุ้มสวัสดีค่ะ เขากำลังมาเสิร์ฟแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะอันนี้เนื้อ
นี่เนื้อครับนี่ไก่
น้าโอสั่งเป็นข้าวซอยเนื้อโคขุนนะคะ ของพี่วิกจะเป็นข้าวซอยไก่หรือเปล่า ขี้อวดขี้อวด คนไหนที่เป็นคนแนะนำพี่วิกมาทานร้านเนี้ย อยู่เปล่าวันเนี้ย say hello หน่อยซิที่บอกให้พี่วิกมาทานร้านวิจิตราพี่วิกกับน้าโอมาแล้วนะคะ
ไหนบอกจะไลฟ์ตอนเที่ยงตื่นสาย
<laughs>
แค่นั้นเลย
สวัสดีค่ะบอม
อำเภอเทิง อยู่แม่สาย
กูเป็นแฟนคลับอยู่แม่สายจริงเหรอคนนี้เห็นบ่อยอยู่นะ
พี่พาหมามาด้วยไหมมาอยู่ในรถครับ
มาค่ะ
หนูชื่อกิฟต์จำได้นะครับผม
จำได้จำได้
แม่ฮ่องสอน
อุ้ยสีแบบเจ้มจ้นมากเลยอะน้อง
หนูตื่น11 โมง งั้นเดี๋ยวเราขอตัวกินข้าวก่อนไหมแล้วก็อีกประมาณครึ่งชั่วโมง40 นาที
ได้ได้
กลุ่มแล้ว
มาภูเก็ตบ้างทำสัตว์สาวน้อยตะเกียงแก้วถึงหรือเปล่าอ๋อเครื่องเคียงอยู่ตรงนู้นใช่ไหมคะได้ เราต้องเอาถ้วยไปหรืออะไร พี่เขาเดินมาบอกว่าเครื่องเคียงอยู่นู่นน่ารักมากแครอทสวัสดีค่ะเป็นแฟนคลับจริงเหรอขอบคุณนะคะ นี
อันนี้กิน่ไหม
โอ้
นี่กินนี่ไหม
กินนิดหน่อย มากรุงเทพหน่อยสวัสดีค่ะพิมพ์
ใครกินข้าวซอยเป็นบ้างเอ่ย
น้องน้ำสวัสดีค่ะใครชอบกินข้าวซอยบ้าง น่ากินใช่น่ากินมาก น้องแพรเป็นแฟนคลับขอบคุณนะคะ บางลำพู ไลฟ์แล้วนะขอบคุณมากน้องบอกกินไม่เป็น มันอาหารเหนือเนาะ เค้กมาทานไหมทานค่ะเพิ่งไลฟ์เลยค่ะ อ่านอยู่น้องอะไรเอ่ยมาโคราชเหรอ อร่อยไหมอร่อยอร่อย น้องบอกส่งมาให้เลยเกรงว่าจะไม่ถึงนะคะข้าวซอย ขอบคุณค่ะ น่ารักจังชอบน้าโอกับพี่วินค่ะขอบคุณนะคะ อยู่ร้านอะไรนะข้าวซอยวิจิตราค่ะ
วิจิตรา ข้างน้ำระยะบ้านดู่
แถวบ้านดูนะคะ บ้านดูเชียงรายนะคะพี่วิทย์แต่งตัวสวยดีขอบคุณมากค่ะไข่มุกสวัสดีค่ะ
ไอแอม
น้องคาวาอี้มันติดเสาร์อาทิตย์นะคะลูกต้องอยู่ประมาณวันอังคารนะคะเสาร์อาทิตย์ไปรษณีย์ไม่ส่งนะคะใช่
ใช่เอ่ย อ๋อใช่
ตลาดน้ำเหรอตลาดน้ำพี่วิกก็ไปนะ
โน่ไม่เคยไปเลย
จริงเหรอ
ครับ
เดี๋ยวน่าจะได้ไปนะคะเพราะว่าน้าโอไม่เคยไปเนาะเดี๋ยวพี่วิกจะพาน้าโอไปพี่วิกทำไมถึงสวย นอนหลับพักผ่อนเยอะๆดื่มน้ำเยอะๆกินอาหารที่มีประโยชน์
สวดมนต์อะไรอย่างนี้เหรอ ใช่กินคอลลาเจน
FC บีมขอบคุณมากค่ะพรุ่งนี้จะทำอะไรอีกไหมคะยังไม่แน่ใจเลยเนาะพรุ่งนี้เนาะ น้าโอก็หล่อพี่วิกก็น่ารักขอบคุณมากค่ะมาแม่ฮ่องสอนเหรอ แตงโมสวัสดีค่ะ มาสุโขทัยบ้างนะคะได้ค่ะอร่อยไหมคะ อยากให้มาโคราชจังค่ะ
เดี๋ยวเจอกันที่เที่ยวไหมพี่วิหรือว่า
เนาะงั้นเดี๋ยวพี่วิกกับน้าโอทานข้าวก่อนแล้วกันนะคะแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันอีกประมาณชั่วโมงหนึ่งนะถ้าใครยังไม่ไปไหนก็เดี๋ยวเจอกันนะคะ พี่รักหนูเปล่ารัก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 โอเคไหมจำหนูได้ไหมหนูชื่อนายจำได้ค่ะ bye bye กันก่อน bye bye กันก่อนเดี๋ยวพี่วิกกินข้าวก่อน แล้วเดี๋ยวอีกชั่วโมงหนึ่งเจอกันโอเคไหมเพิ่งมาค่ะอ๋อเดี๋ยวอีก1 ชั่วโมงอีก1 ชั่วโมงพี่วิกจะไลฟ์โอเคนะคะขอกินข้าวแป๊บนึงนะ bye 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 หน่อย bye bye หน่อย bye bye พี่วิกหน่อย bye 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 นี่ bye bye โอเคค่ะขอบคุณนะคะแล้วเดี๋ยวอีก1 ชั่วโมงเจอกันนะ bye bye ค่ะ